นิทานอีสปเรื่องหนูน้อยหมวกแดง กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งชื่อว่า หนูน้อยหมวกแดง เธอมีหมวกคลุมศีรษะสีแดงสด คุณยายเป็นคนถักให้เพื่อป้องกันแดดและลม หนูน้อยชอบมันมาก จนใครๆก็เรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดงไปเสียแล้ว วันหนึ่ง แม่ของหนูน้อยหมวกแดงทำขนมปังหอมกรุ่นกับน้ำผึ้งหวานหวานๆใส่ตะกร้าให้เธอไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยอยู่ในกระท่อมกลางป่า ลูกจ๋าเดินตรงไปที่บ้านยายนะลูก อย่าแวะที่ไหน อย่าคุยกับคนแปลกหน้าเข้าใจไหม แม่กำชับ ค่ะ คุณแม่ หนูจะไม่คุยกับใครเลยค่ะ หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างมั่นใจ แล้วออกเดินทางไปตามทางป่าที่ร่มรื่น แต่ระหว่างทางหนูน้อยหมวกแดงก็เจอกับหมาป่าตัวใหญ่ที่ดูเจ้าเล่ห์มันเดินเข้ามาทักทายอย่างสุภาพ หนูน้อยจะไปไหนจ๊ะ หมาป่าถาม หนูน้อยนึกถึงคำเตือนของแม่ แต่เธอคิดว่าหมาป่าดูสุภาพไม่น่าจะอันตราย เธอจึงตอบไปว่า หนูจะเอาขนมปังไปให้คุณยายที่บ้านในป่าค่ะ หมาป่ายิ้มมุมปากทันที มันคิดแผนร้ายออก มันจึงชี้ทางลัดให้หนูน้อยหมวกแดง ถ้าหนูเดินทางนี้จะไปถึงเร็วนะจ๊ะ หมาป่าบอก หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อ รีบเดินไปทางที่หมาป่าบอก ส่วนหมาป่าก็วิ่งไปทางลัดจริง ๆ และไปถึงบ้านคุณยายก่อน เมื่อไปถึงหมาป่าก็แกล้งทำเสียงหวานเรียกคุณยาย คุณยายไหวตัวทันจึงหลบหนีไปทางประตูหลังบ้านได้ทันเวลา หมาป่าจึงใส่เสื้อผ้าของคุณยาย แล้วนอนรอหนูน้อยหมวกแดงอยู่บนเตียง ไม่นานหนูน้อยหมวกแดงก็มาถึง คุณยายทำไมตาโตจังเลยคะ หนูน้อยถาม จะได้มองหนูให้ชัดๆไงจ๊ะ หมาป่าตอบเสียงแปลกๆ แล้วทำไมปากใหญ่จังเลยคะ จะได้กินหนูให้อร่อยไงล่ะ หมาป่าพูดจบก็กระโดดจากเตียงหมายจะจับหนูน้อยหมวกแดง แต่ทันใดนั้นเอง คุณยายและนายพรานใจดีก็เปิดประตูเข้ามาพอดี ทั้งสองช่วยกันจับหมาป่าไล่ออกจากบ้านไป หนูน้อยหมวกแดงตกใจมาก เธอกอดคุณยายแน่นแล้วร้องไห้ หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ควรคุยกับคนแปลกหน้าเลย หนูน้อยกล่าว คุณยายลูบหัวหลานเบาๆ แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรจ้า ขอให้หลานเรียนรู้และระมัดระวังในครั้งต่อไปก็พอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำเตือนของผู้ใหญ่มีค่า จงเชื่อฟัง และอย่าคุยกับคนแปลกหน้า เพราะอันตรายอาจซ่อนอยู่ในคำพูดหวานๆได้